ดูหมอรอผ้าผ่าดวงประจำปีพ.ศ. 2564 วันนี้มาดูในพื้นฐานของลัคนาราศีกรกฎกันเลยนะครับ ดูหมอรอผ้าในพื้นฐานของปีพ.ศ. 2564 ของทุกลัคนา วันนี้พื้นฐานดวงของคุณจะเป็นอย่างไรนะครับผมกับช่องเปลี่ยนแล้วรวย และวันนี้จะมา collab กับ
บีมี่ ottereview ค่ะ
โอเค วันนี้เราจะมาผ่าพื้นฐานนะครับแบบเต็มๆเลยนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานการเรียนการเงิน
สุขภาพความรักแล้วก็คนโสดคนไม่โสดค่ะ
เยี่ยมไปเลยวันนี้เราจะดูกันแบบเต็มๆเลยนะวันนี้นะครับผมเรามาทำคอนเทนต์อยู่ที่ไหนนะครับน้องบีม
ออชลี Watch and Die สาขาคิซิโอเฮาส์ค่ะ อยู่ซอยประชาราษฎร์บำเพ็ญ6ค่ะ แยก 4-2
ดูหมอรอผ้าผ่าพื้นฐานและพื้นดวงประจำปีพ.ศ. 2564 ดูทุกลัคนาราศีเราจะดูกันทั้งหมด3ช่วงนะครับช่วงที่1จะเป็นช่วงเดือน
มกราคมกุมภามีนาเมษาค่ะ
และช่วงที่2ครับ
พฤษภามิถุนากรกฎาสิงหาค่ะ
และช่วงที่3ครับ
กันยาตุลาพฤศจิกาธันวาค่ะ
ไปดูพร้อมๆกันเลยครับ ในลัคนาราศีกรกฎนะครับในช่วงที่ชื่อว่าดูหมอรอผ้านะครับผมกับช่องเปลี่ยนแล้วรวยแล้วก็ช่อง
ottereview ค่ะ
โอเควันนี้นะครับมาดูกันเลยครับว่าในช่วงแรกนะครับของคนลัคนาราศีกรกฎนะครับผมพร้อมเลยนะน้องบีม
พร้อมค่ะ
โอเคนะครับของคนลัคนาราศีกรกฎครับในเรื่องของหน้าที่การงานเป็นแบบไหนอย่างไรหน้าที่การงานในช่วงต้นปีนะครับ4เดือนนี้ตอนต้นปีเลยนะน้องบีมคนลัคนาราศีกรกฎจะเจอปัญหาวุ่นวายจุกจิกโดยเฉพาะกับเพื่อนร่วมงาน โดยเฉพาะกับเพื่อนร่วมงานที่สำคัญเลยนะเจอกับเพื่อนร่วมงานไม่พอจะเจอกับเรื่องของเจ้านายแล้วก็อาจจะมีเกณฑ์ถึงขนาดที่ว่าอยู่ไม่ได้เลยด้วยซ้ำ
อืม
ในเมื่อแบบมันเจอในลักษณะที่เป็นจุกจิกแบบนี้เนี่ย4เดือนอ่ะมันมีโอกาสเลยนะ4เดือนคือ120วันนะ
ค่ะ แล้วมีวิธีการแก้ไหมคะ
วิธีการแก้ไขนะครับดีเลยคำถามนี้ดีมากวิธีการแก้ไขนะครับของคนในลัคนาราศีกรกฎนะครับในช่วง4เดือนที่แบบเป็นช่วง4เดือนนี้นะผมแนะนำเลยครับว่ายังไงก็ตามแต่ถ้าใครได้ดูในคลิปนี้เลยนะแนะนำให้ไปปล่อยปลา
อืม
ปล่อยปลาแบบแนะนำให้ปล่อยปลาเลยนะครับปล่อยปลานะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยคือกลับบ้านมาคือกรวดน้ำด้วยแล้วก็อุทิศส่วนกุศลให้กับปัญหาเจ้ากรรมนายเวรที่แบบสร้างปัญหาให้กับเราอันนี้ช่วยได้
อื ม
นะโอเคต่อมานะครับทางด้านเรื่องของการเรียน นะครับผมบอกตามตรงครับในช่วงนี้นะฮะสิ่งที่คุณกำลังตั้งใจทั้งหมดเลยนะครับแล้วคุณรู้สึกว่าเอ้ยเราตั้งใจกับการเรียนในครั้งนี้แล้วมันควรจะได้ผลลัพธ์ที่ดีนะครับผมจะบอกเลยว่า มันเป็นไปตามกรรมก่อนหน้านี้อาจจะเป็นเรื่องของคะแนนเก็บอะไรอย่างเงี้ยดูดีนั่นผมบอกตรงว่ามันเล่นกันตอนสุดท้ายอาจจะไม่ค่อยรอดดังนั้นมันต้องดูจาก
ค่ะ
มันเป็นอันนี้เป็นผลลัพธ์แล้วแต่ถ้าเกิดว่าดูเป็นผลกรรมนะถ้าทำมันเหมือนมันตามหลักพุทธศาสนาเลยทำกรรมดี ตัวเองจะย่อมได้ดีในช่วงในภายหลังเลยนะครับจะเป็นแบบนี้เนาะอ่ะต่อมาครับทางด้านเรื่องของการเงินลัคนาราศีกรกฎคงอยากจะรู้กัน
อือหือ
ในลัคนาราศีกรกฎนะครับในเรื่องการเงินดีมาก
อื
อย่างเงี้ยได้ไพ่แบบนี้ออกมานะลัคนาราศีกรกฎนะนี่บอกเลยว่า
ม
คิดเริ่มจะทำธุรกิจอะไร เมื่อกี้บอกการงานไม่ดีแต่การเงินดันดีแสดงว่าในมุมของการลงทุนบางอย่างหรือการทำ
อืม
side project เพื่อให้เกิดการเงินอ่ะอันนี้ออกมาได้ค่อนข้างดี
อืม
ดังนั้นในพื้นฐานแบบนี้มันเลยส่งผลไหมว่าคนที่อยู่ในลัคนาราศีกรกฎในช่วง4เดือนนี้ perfect ครับในเรื่องของการเงินคุณจะมีโอกาสถึงมีโอกาสโชคลาภเลยนะ
อืม
ถ้ามีโอกาสโชคลาภเนี่ยแนะนำเลยนะไปให้อันนี้แนะนำเลยไหว้พระพรหมช่วย
อืม
นะครับผมโอเค มาจะเป็นเรื่องของ
สุขภาพค่ะ
โอเค สุขภาพนะครับในช่วงเวลานี้นะครับผมในเรื่องของสุขภาพของคนลัคนาราศีกรกฎในช่วงต้นปีนะครับ4เดือนนะครับอันนี้บอกมาเลยครับว่าในพื้นฐานนะครับของสุขภาพของคุณ แข็งแรงมากไม่มีอะไรน่าห่วงเลยอยากทำอะไรคือเต็มที่ทั้งหมดเลยโอเค
อืม เอาให้สุดๆไปเลยอะค่ะ
สุดๆไปเลยให้ช่วงเวลานี้นะครับผมมาจะเป็นในเรื่องของ
ครอบครัวและความรักค่ะ
โอเคครอบครัวและความรักนะครับอันนี้มีเกณฑ์ทะเลาะเบาะแว้งกับคนในครอบครัวค่อนข้างเยอะนะครับผมมันบอกเลยว่าในช่วงต้นปีเนี่ยจะมีปัญหาในเรื่องความจุกจิกกวนใจโดยเฉพาะในเรื่องของญาติพี่น้องวิ่งเข้ามาหาตัวเราทั้งหมดเลยนะอันนี้ค่อนข้างเป็นปัญหาในระดับหนึ่งเหมือนกัน
อืม มีวิธีการแก้ไหมคะ
อันนี้วิธีการแก้ไขเลยนะมันทำได้เนี่ยก็คือจะเป็นเรื่องหนึ่งคือที่พยายามให้ทำเลยนะครับจะเป็นการถวายสังฆทานและถวายน้ำ
อืม
จะช่วยได้
อ่า ค่ะ
นะครับผมโดยการที่สำคัญเลยนะถวายสังฆทานและถวายน้ำเนี่ย มันเป็นในเรื่องของการที่ว่าการสร้างมันเป็นการสร้างกุศลในรูปแบบที่เรียกว่าทำให้ทุกอย่างอ่ะเย็น
รับ
แล้วดีขึ้นและราบรื่นถูกต้อง ต่อมาจะเป็นเรื่องของคน
โสดและคนไม่โสด
โอเค คนโสดก่อนเลย
โอเคค่ะ
คนโสดก่อนเลยตอนนี้อย่าเพิ่งมีใคร
อืม
ลัคนาราศีกรกฎเนี่ยบอกตามตรงนะครับมีแล้วเนี่ยหมูบ้านไฟไหม้เลยนะคือหมายถึงว่ามันมีเดี๋ยวแบบ เอาง่ายๆเลยคือถ้ามีเนี่ยมันไม่มีแบบสวยงามแน่นอนมันจะมีแบบ
อ๋อ
คบซ้อนนู่นนี่นั่นจุกจิกเลย มันเนี้ยเกิดความวุ่นวายแน่นอนสำหรับคนโสด
อ๋อค่ะก็ต้องอยู่โสดต่อไป
นะ โสดต่อไปดีกว่าอย่าเพิ่งหาเรื่องอย่าเพิ่งหาเรื่องต่อมาครับผมในมุมของคน
ไม่โสดค่ะ
โอเค คนไม่โสดครับอันเนี้ยบอกตามตรงเลยว่าพื้นฐานของเขาอ่ะค่อนข้างดี
ค่ะ
ค่อนข้างดีตรงที่ว่าเป็นคนที่แบบเหมือนตัวเราอ่ะเป็น item พิเศษให้กับคู่รัก
อืม
อันนี้ยังไม่อยู่กินด้วยกันนะดังนั้นมันหมายถึงว่าช่วยกันแก้ไขปัญหาแล้วผ่านพ้นไปได้บอกตามตรงทุกๆคู่รักเนี่ยถ้ามีปัญหาร่วมกันแล้วฝ่าฟันไปด้วยกันรับรองสำเร็จ
อืม
แล้วมีความสุขครับนี่คือพื้นฐานของลัคนาราศีกรกฎในช่วงแรกคือช่วงต้นปีนะอาทีนี้มาดูตั้งแต่ตอนช่วงที่เป็นกลางปีกันมาช่วงที่2ครับ ลัคนาราศีกรกฎนะครับในช่วงที่2ในเรื่องของการงานเป็นแบบไหนการงานครับอันเนี้ยเมื่อกี้ตอนต้นปีไม่ดีอันนี้ดีมาก
ค่ะ
ดีมากมาเลยมาบอกมาเลยนะว่ามาในเรื่องของการเงินการทองมีพระแม่ลักษมีมาแบบนี้ความสำเร็จเกิดขึ้นที่สำคัญเลยบอกตามตรงเลยว่าในช่วงที่เป็นประมาณกลางปีแบบเนี้ยโปรเจกต์ที่คุณคิดว่าคุณเงียบต้นปีคุณจะได้รับโอกาสนี้
อืม อืม
น่าอิจฉานะได้ไพ่มาแบบนี้คือมันเป็นไพ่แบบว่าเป็นทรีโหมดที่ค่อนข้างดีนะครับ
ค่ะ ต่อมาค่ะเรื่องของการเรียนค่ะ
โอเค ในเรื่องของการเรียนนะครับบอกตามตรงครับเมื่อกี้กำลังลูกผีลูกคนตอนนี้เริ่มรู้ตัวแล้วความสำเร็จมาแล้วนะครับผมการเรียนมาค่อนข้างดีและดีมากๆด้วยดังนั้นเอาใจช่วยเลยครับน้องๆที่อยู่ในวัยเรียนคือจะเป็นอย่างนี้ตอนช่วงประมาณ
ค่ะ
น่าจะประมาณช่วงกลางปีจะเป็นลักษณะที่ว่า ปีหนึ่งเพิ่งเข้า
อ๋อ
เข้าใจป่ะแล้วกำลังปรับตัวคุณปรับตัวได้เร็วนะลัคนาราศีกรกฎถือว่าเป็นภาพรวมที่มันค่อนข้างโอเคเลย
ค่ะ
นะครับผมต่อมานะครับจะเป็นเรื่องของการเงินนะครับผมโอเค อันเนี้ยบอกตามตรงเลยนะจะได้รับเงินได้รับโชคลาภ หรือแม้แต่ทางด้านการเงินที่หมุนโฟลว์ค่อนข้างดีจากผู้หลักผู้ใหญ่
อืม
ผู้ใหญ่จะมาให้การช่วยเหลือและสนับสนุนนะครับผมเขาบอกให้เราทำอะไรรับรองครับคุณจะได้เงินก้อน เฮ้ยออกมานี่ค่อนข้างดีเลยนะต่อมาจะเป็นเรื่องของ
สุขภาพค่ะ
โอเคสุขภาพนะครับสุขภาพไม่ค่อยดี
อืม
สุขภาพตอนนี้มันผมมองว่าพี่น้ำมองเรื่องนึงคือมันเป็นเรื่องของภาวะที่เกิดจากความเครียด
อ๋อ
มันมีความจุกจิกและสำคัญเลยคือพยายามที่แบบตะบี้ตะบันอ่ะผมมั่นใจว่าเหมือนแบบเราตอนเนี้ยงานก็รุ่งเงินก็ดี
อือหือ อืม
มันเลยตะบี้ตะบันในการหาเงินแต่ลืมใส่ใจสุขภาพอันนี้มันจะไปโคตรโคตรธรรมชาติเลยอ่ะ
อ่า ค่ะ
ดังนั้นในสิ่งสำคัญเนี่ยบอกมาเลยว่าในพื้นฐานที่เป็นแบบเนี้ย บอกตามตรงว่า ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยเพราะมันออกกำลังกายและอย่างที่สำคัญเลยพักผ่อนเพียงพอบอกตรงๆช่วงเวลานี้คุณจะไม่ค่อยได้พัก
อืม
จะเป็นแบบนี้เลยนะอ่ะนะครับผมต่อมาจะเป็นเรื่อง
ความรักค่ะ
โอเค ความรักและครอบครัวนะครับผมค่อนข้าง perfect มากนะตอนนี้มีจุดยืนของความสุขของคนในครอบครัวเลยนะบอกเลยว่าลัคนาราศีกรกฎในช่วงกลางปีนี้นะครับปัญหาอะไรที่จะเกิดขึ้นนะครับขออย่างเดียวคือขอให้คุณมีจุดยืน
อืม
รับรองครับชีวิตคุณจะราบรื่นและดีจากที่เคยทะเลาะเบาะแว้งกันหรือจากที่แบบว่าเหมือนไม่คุยกันทางด้านเรื่องของแบบความไม่เข้าใจอะไรกันบางอย่างคุณจะปลดล็อกกับเรื่องนี้ไปโดยปริยายเลยนะอ่ะต่อมาค่ะในเรื่องของคน
คนโสด
โสดในเวลานี้คนโสดของลัคนาราศีกรกฎได้บอกตามตรงว่า มีแต่ปัญหาถ้าชอบใครเนี่ยตอนนี้บอกตามตรงนะคนนี้เล่น Tinder นะปวดหัว
ทำไมคะ
เล่น Tinder คือมันมาเยอะเกินกับอีกอันนึงคือแบบ
อืม
ได้แต่คนที่แบบ วุ่นวายอ่ะ
อือหือ
ยังไม่ค่อย work เท่าไหร่นะครับ
ไม่ตรงใจ
ยังไม่ตรงใจแน่นอนเพราะว่ามันเหมือนกับว่าได้มาเกือบจะดีแต่จะมีข้อบางอย่างที่เรารู้สึกไม่โอเคดังนั้นอยู่โสดต่อไป
อืม
โอ้โหโสดยาวโสดไป6
โสดยาว
เดือนแล้วนะโอเค ไม่6ถึง8โอเคต่อมาคน
ๆคนไม่โสดค่ะ
ไม่โสดนะสำเร็จเลยบอกตามตรงในช่วงเวลานี้ขอเป็นแฟน
อื
work หรือขอแต่งงาน
ม
work ขอเข้าบ้านเขา work work ทุกเรื่อง ต้องบอกแบบนี้นะอันเนี้ยโอ้ กำลังใจพลังใจได้ค่อนข้างดีมากๆนะครับผมสำหรับในคนลัคนาราศีกรกฎในช่วงกลางปีนะทีนี้มาดูในลัคนาราศีกรกฎในช่วงปลายปีกันบ้างจะเป็นแบบไหนอย่างไร ในลัคนาราศีกรกฎในช่วงปลายปีนะครับ4 เดือนสุดท้ายนะครับผมโอเคผลลัพธ์ออกมาเป็นแบบนี้ครับ เรื่องการงานครับการงานบอกมาเลยครับว่าในช่วงเวลานี้ สำหรับคนที่เริ่มคนที่ทำธุรกิจในช่วงปลายปีผมบอกตามตรงว่าไม่ต้องลงทุนเยอะ
อืม
คุณจะสำเร็จแต่ถ้าเกิดคุณแบบว่าเฮ้ยลงทุนมาระดับหนึ่งคุณควรจะแบบเหมือน ต้องยัดเม็ดเงินในการลงทุนเลยไหมหรือต้องแบบว่าเสริมอะไรแบบนี้เลยไหมยังไม่ต้องครับคือดูแลตัวเองในตรงนี้ต่อไปแม้ในช่วงปีหน้าวัคซีนโควิดมาอย่างเงี้ย
ค่ะ
ผมบอกตรงว่าของลัคนาราศีกรกฎในเรื่องการงานอาจจะยังไม่หวือหวาอะไรแต่ว่าสำคัญเลยมันคือขาขึ้นอยู่แล้ว
อืม
ขาขึ้นของคนเราอ่ะบางทีเราจะรู้สึกว่าขาขึ้นมันจะเป็นแบบมันต้องแบบมันขึ้นบันไดอยู่ว่า
ค่ะ
เราขึ้นบันไดอ่ะไปตอนช่วงประมาณช่วงกลางละกลางปี
อือหือ
ดังนั้นตรงช่วงนี้มันจะเป็นแบบเหมือนเป็นเนินเล็กๆ
อืม
ค่อยๆไปไม่ต้องซีเรียสขึ้นทีละนิดไม่ต้องซีเรียสต่อมานะครับผมลัคนาราศีกรกฎจะเป็นเรื่องของ
ขึ้นทีละนิด การเรียนค่ะ
การเรียนในช่วงเวลานี้นะครับบอกตามตรงครับว่าเขาได้ชื่อไพ่ที่ชื่อว่า Overcoming Fear เนี่ยสำคัญเลยโปรเจกต์ปลายปีจะเป็นตัวพิสูจน์เรื่องของเกรดและคะแนนดังนั้นมันหมายถึงว่าถ้าคุณทุ่มเทอย่างไม่เต็มที่แล้วมาบี้ตะบี้ตะบันเอาทีหลังใกล้เคียงกันกับตอนแรก
อืม อืม
ผมบอกตามตรงว่าปัญหาจะเกิด2คือในช่วงเวลาที่แบบว่าทำอะไรแล้วอย่าเกินตัวเพราะบางคนเนี่ยโดนบางโปรเจกต์ที่แบบเฮ้ยเพื่อนทำดีเพราะว่ามันไปจ้างเอาจ่ายเงินเราก็เลยจ้างบ้างแต่เราแบบบางทีแบบเฮ้ยไอเดียของเราในการจ้างมันไม่เหมาะสมอะไรแบบเนี้ย
ค่ะ ค่ะ
ไม่แนะนำนะครับเพราะว่าคุณจะเจ็บตัวค่อนข้างเยอะนะครับผมและสำคัญเลยจะเกิดมีโอกาสเกิดการทะเลาะเบาะแว้งกับการที่จะต้องเจอในงานกลุ่มด้วยเช่นเดียวกัน
อื ม
ตรงเนี้ยระมัดระวังเลยนะ
ต่อมาค่ะจะเป็นเรื่องของการเงินค่ะ
โอเคการเงินนะครับผมการเงินในช่วงเวลานี้นะบอกมาเลยครับว่าในพื้นฐานของคนลัคนาราศีกรกฎ
อืม
โฟกัสในเรื่องของโฟกัสในสิ่งที่อยู่ตรงหน้าให้ดีที่สุดแสดงว่ามันมีความสัมพันธ์กับในเรื่องของการงานในตอนแรกนะแล้วบอกเลยว่าการเงินในช่วงนี้คือมันจะถ้าเกิดคุณจะมีรายได้นะคุณจะรายได้ของคุณจะเกิดจากสองทาง
ค่ะ อืม
งานราษฎร์และงานหลวงมีเท่านี้มันไม่ได้มีงานอื่นแล้วไม่ได้มีเรื่องโชคลาภไม่ได้มีเรื่องอะไรขอให้อย่างเดียวคือโฟกัส นะครับผมรับรองครับชีวิตคุณจะดี ต่อมาค่ะจะเป็นเรื่องของ
สุขภาพค่ะ
สุขภาพนะครับบอกมาเลยครับว่าในช่วงนี้สุขภาพเนี่ยชิวๆง่ายๆเรื่อยๆของคนลัคนาราศีกรกฎ
ค่ะ
สำคัญเลยระมัดระวังนะครับแค่เรื่องเดียวคือเรื่องของอากาศฝุ่นและหวัดในช่วงปลายปีปกติอยู่แล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องของลมหายใจล้วนๆเลยก็คือระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องภูมิแพ้นอกนั้นไม่ได้มีอะไรน่าห่วงนะครับอ่ะต่อมาค่ะ
อ๋อ อือฮึ ค่ะ ความรักและครอบครัวค่ะ
ความรักและครอบครัวนะครับผมบอกมาเลยครับว่ามีเกณฑ์ของการทะเลาะเบาะแว้งกันค่อนข้างสูง
อืม
คือผมมองว่าในลัคนาราศีกรกฎน่าจะเป็นจุดจุดหนึ่งของความอิลุงตุงนาง
อ๋อค่ะ
ในเรื่องของความวุ่นวายจุกจิกบอกตามตรงนะช่วงเวลานี้ ถ้าคุยเรื่องการเงินกันในครอบครัวทะเลาะกันแน่นอนและสำคัญเลยแบบญาติพี่น้องมายืมเงินนะครับบอกตรงไม่ได้คืนแน่นอนมีการทะเลาะกันสูงด้วย
ค่ะ
นะฮะจะหุ้นส่วนอะไรกับคนในครอบครัวในช่วงเวลานี้ไม่ work นะครับก็ skip ออกไปก่อนแล้วว่าถึงว่าถ้าเกิดว่าเป็นแบบคู่รักข้าวใหม่ปลามันแต่งงานกันรุ่นนี้นั่นเนี่ยจะมีปัญหาเพราะเพื่อน
อืม
เพื่อนแบบเพื่อนเธอเพื่อนฉันเนี่ยต่างคนต่างแบบผมว่ามันเป็นไปได้เพราะอะไรรู้ป่ะปลายปีมีอะไรปาร์ตี้งานเข้า
อ่าใช่ใช่ใช่
<laughs> ใจไหม ปลายปีมีปาร์ตี้เอ้ยไปดิไปก่อนอยู่ดึกดึกดื่นปีใหม่เนี่ยครับมีเกณฑ์ของการทะเลาะเบาะแว้งกันเราเข้าใจได้
ปีใหม่ อืมค่ะ
อ่ะ ต่อมาจะเป็นในมุมของ
คนโสดค่ะ
คนโสดนะ คนโสดในพื้นฐานนี่บอกตรงเลยครับว่า balance ตัวเองได้เลยถ้าอยากจะชอบใคร
อือฮึ
ผมแนะนำเลยนะถ้าอยากชอบใครนะ รู้สึกดีๆกับเขาอะบวกไปก่อนเลยคุยก่อนเลย โอกาสเผลอๆจะดีกว่า
จีบก่อน
จีบก่อนดีกว่านะครับจีบก่อนดีกว่าแต่ การจีบก่อนเนี่ยเดี๋ยวถ้าเกิดชอบใครก่อนเนี่ยอย่าทำให้ไก่ตื่น
อื
ต้องมี balance ด้วยนะครับถึงจะดีนะโอเค
ม
ต่อมาครับ
เรื่องของคนไม่โสดค่ะ
คนไม่โสดจริงๆเลยนะอันเนี้ยบอกตามตรงว่า ในพื้นฐานของคนไม่โสดค่อนข้างที่จะมีปัญหาเรื่องหนึ่งคือตรงที่ว่าผมเข้าใจมันเป็นเพราะอะไรรู้ป่ะมันเป็นเพราะเรื่องหนึ่งคือ มันเกิดจากการที่ว่าทุกคนมีกิจกรรมเยอะในช่วงปลายปี
อ่าค่ะ
แล้วมันก็เลยเหมือนว่าไม่ได้ใส่ใจไม่ได้อะไรมากนักนู่นนี่นั่นแต่รู้ว่า
อือฮึ
มีแค่อุ่นใจบางทีมันไม่พอนะมันควรจะต้องแบบเหมือนทำเป้าหมายเนี้ยให้สำเร็จและ
ค่ะ
success ด้วยนะครับผมก็คือหมายถึงว่าในเรื่องของความรักเนี่ยทำอะไรร่วมกันลำบากร่วมกันหรือว่าช่วยเหลือเกื้อกูลกันเนี่ยอย่าลืมนะครับ คุณมีเขาเราถึงได้เป็นกันแบบนี้เราถึงมีความสุขกันแบบนี้คืออย่าลืมกันละกันนะครับโอเคนี่คือพื้นฐานของคนลัคนาราศีกรกฎนะครับทั้งปีในช่วงที่ชื่อว่าดูหมอรอผ้านะครับกับช่องเปลี่ยนแล้วรวยและ
อืม ottereview ค่ะ
โอเค ก็ตามแต่นะครับฝากกดติดตาม
ช่อง ottereview ด้วยนะคะ ช่องที่อยู่ใน YouTube นะคะ จะเป็นการสอนเคล็ดลับการซักผ้า และเก็บต่างๆ คนพอจอหัวหน้าซักผ้าค่ะ
โอเคแล้วมีช่อง TikTok ด้วย
ใช่ ช่อง ottereview เหมือนกันค่ะ
โอเคไปติดตามกันนะครับ มาถึงตรงนี้นะครับรบกวนฝากกดติดตามฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมและใครที่มีคำถามนะครับสำหรับในเรื่องที่ว่าปีหน้าฟ้าใหม่นี้ทำธุรกิจอะไรเป็นผลดีกับตัวคุณอาชีพอะไรที่คลิกกับตัวคุณที่สุด เปิดขุมทรัพย์ของคุณและรู้เลยว่าคุณจะมีโอกาสที่ทำธุรกิจนี้แล้วร่ำรวยการค้าที่ค้าทางของคุณติดขัดมาตลอดวันนี้ผมจะทำให้ทุกอย่างโฟลว์และเป็นอย่างดีเลยที่สำคัญเลยรบกวนเลยครับขอให้ทุกท่านปรึกษามาที่ Line @Royal Number เลยนะครับ เนี่ยฮะมี @ ด้วยนะครับผมโอเค ยังไงก็ตามแต่นะฮะแล้วถ้าเกิดใครติดขัดนะครับอยากปลดหนี้ปลดสินพ่อแม่สุขสบายลูกเมียสุขสบายผมยินดีนะครับ